ยนตร์เรื่องนี้จริงๆมีนัยยะสำคัญนะฮะอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามเพราะฉะนั้นในๆวันนี้เราก็มีโอกาสได้อยู่กับนักแสดงแล้วเราจะมาพูดคุยกันหน่อยละกันมีหลายคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากเลยบอกว่าพี่เสกถ้าเกิดวันนั้นน่ะพี่เสกอ่ะไม่ตายขึ้นมาหลายคนอยากจะรู้ว่าแล้วพี่เสกอ่ะจะยกสวนนั้นน่ะให้กับใครพี่เสกครับ
ครับ
ถ้าพี่เสกไม่ได้ตายหรือเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาพี่เสกคิดว่าจะยกสวนนั้นให้กับใครครับ
ให้ตัวเองสิครับ
เยี่ยมครับพี่เสกครับ
ก็เป็นชื่อของเสกแต่ว่าอยู่ร่วมกันกับทองคำไงครับ
เออ อ่า
อ่า
ผมลงเงินลงแรงไอ้ทองคำลงเงินลงแรงก็เยอะ
ก็รอกฎหมายมันถูกต้องก่อนแล้วค่อยมาจดทะเบียนด้วยกัน
เออ
อ่า
ให้คนเลว
โอเคมาครับไหนใครมีคำถามบ้างครับ
ขายฝัน
ใครมีคำถามแถวหลังครับ
อันนี้คือว่าไม่มีอะไรต่อเลยครับ
แถวหลังครับเมื่อกี้เห็นยกพี่ครับพี่อยากถามว่าอะไรครับพูดได้เลยครับมาเอาแล้วแม่แสงจะตายแล้วแต่เขียนชื่อไว้เลยยกไว้ให้ทองคำทองคำจะสามสองหนึ่งแล้วปุ๊บไหม
ผมจะเป็นชะตากรรมเหมือนแม่แสงนะครับ
อ่า
ใช่เลยผมจะโดนหมูนะจัดการผมว่าเห็นว่าอนาคตจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน
เหรอ อ่ะนี่คือในมุมมองไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
อ่ะก็อันนี้ถ้าคิดนะสมมุติว่ามันเป็นที่ทองคำจริงๆอะแต่ว่าหมูยังอยู่ในบ้านหมายความว่าหมูถ้าหมูมี
ครับ
decision ที่แบบว่าบีบบังคับ even กับคนอันนี้คือ spoil นะ
อ่า
even กับคนที่แบบตัวเองเหมือนดูแลมาตั้งนานอ่ะมีเขาจริงๆเขาก็รักแหละแต่ว่าถ้าเป็นทองคำเนี่ยได้ที่มาโดยที่เขาก็ไม่ได้รักทองคำอยู่แล้วจะต้องมีการบังคับอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาต้องเซ็นยกไปให้หมอเนี่ย
ครับ ครับ อ่าเพราะฉะนั้นต่อให้ทองคำได้นี่คือในมุมมองของเจฟเท่านั้นนะครับคนอื่นครับมีคำถามไหมครับฝั่งนู้นครับเชิญเลยครับ
ทองคำเป็นทองคำเป็นใครคะทำไมมีเงินเปย์ผู้ชายจัง
อ่าทองคำคุณเป็นใครคุณถึงได้สเปนเงินให้กับผู้ชายได้ขนาดนั้น
ก็ก็ก็ฉันเลิศอะ
อ่าตาสุดในแม่ฮ่องสอน
คือคือจริงๆแล้วก็คือทองคำก็ทำงานนั่นแหละ
ครับ
คือเริ่มจากงานเล็กๆจนแบบมีเงินเก็บประมาณหนึ่งเลยก็คือเหมือนเติบโตในสายงานเอ่อก็คือมีเสื้อผ้าในตู้เยอะอ่าแล้วก็
ครับ ครับ เยอะจริง
ก็สวยทุกลุค
ๆครับ
น่ารักทุกสไตล์
อ่า
เออ
น่าจะเฟียสที่สุดในในโซนนั้นละ
ก็เรียกว่าอาซาบ
ครับโอเค
ครับ
คนอื่นครับ เท่าไหนดีอ่ะด้านหน้าบ้างเชิญเลยครับแม่ครับ แม่อยากถามว่าอะไร แม่ดูแล้วเสร็จปุ๊บเกิดคำถามในหัวเลย แม่อยากถามว่า
เราเห็นว่าคนอื่นน่ะตายกันหมดแล้วนะคะ
ครับผม
พอสุดท้ายแล้วอ่ะเราเห็นเอ่อทองคำยังอยู่
ครับ
หมูยังอยู่ เราก็นึกในใจว่าเขาต้องได้กันแน่เลยแต่พอแต่พอเวลาแต่พอเวลาดู
เออ นั่นน่ะสิ
แต่พอเวลาดูนาฬิกาพอเราดูนาฬิกาสองชั่วโมงแล้วไม่ได้ละ
ครับ ไม่ได้ละ
เป็นประโยคบอกเล่า
เป็นประโยคบอกเล่า
ว่ารู้สึกว่าถึงจุดนี้
อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตัวละครของทองคำจะมีโอกาสไหมครับ ที่จะได้กับหมู แล้วหลังจากนั้นช่วยกันทำสวนทุเรียน
เออ
หรือจะไปที่ไหนต่อขุนเขาไหนยังไง
จริงๆไม่น่านะครับผมสุดท้ายแล้วเขาเขาก็น่าจะแบบหมายถึงว่าตัวเขาเองมันมันพาไปถึงจุดนั้นด้วยความที่เขาโกรธแต่จริงๆเขาคงไม่ได้ส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบทำแบบนั้นหรอกอะไรเงี้ยเออคงเออนอกจากจะดีลกันนอกรอบแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเธอเธอทำสวนนี้นะฉันอะไรอย่างเงี้ยดีลแบบแบ่งกันครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับผม โอเค อีกสักหนึ่งคำถามขอถามพี่เสกมา ใครอยากถามพี่เสกว่า โอ้โห คนนี้ใส่ชุดมาผมขออนุญาตนะพี่นะ ไหนๆพี่ก็ซื้อมา <laughs> มาครับ มาครับพี่ เชิญครับ โอ้โห ชุด
ครับ
อ่า
อ่า
ถ้าพี่เสกไม่ตาย
ก็
พี่จะจัดการกับหมูยังไงครับ
ถ้าทางสงบศึกก็คือต้องส่งเงินให้หมูทุกเดือนนะเนาะแต่ถ้าทางแบบตัดขาดเลยก็คือต้องบอกเลิกแล้วก็เลือกทองคำครับ
ไหนใครพอใจกับคำตอบนี้ขอเสียงกรี๊ดกับเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ โอเค
ไม่พอใจด้วยเหรอมีไม่คิดด้วยอยากยังไง
ใจร้าย
เอาอีกเอาอีก
ใจร้ายมาก งั้นเอางี้ดีกว่า พูดถึงเรื่องของเพลงบ้างดีกว่า ไหนใครฟังเพลงนี้ตอนที่ยังไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วมีความรู้สึกยังไง แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอดูแล้วเนี่ย มันรู้สึกแบบ feeling มันมามากขึ้นกว่าเดิม ขอดูมือหน่อยครับ ใครร้องเพลงนี้ได้บ้าง ปกติเราจะให้เจฟชาร์เตอร์ร้องเพลงให้พวกคุณฟัง แต่วันนี้จะกลับกันให้คนดูเนี่ยร้องเพลงนี้ให้เจฟชาร์เตอร์ฟังบ้างดีกว่า ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ
เออคุณคือนักร้อง
คนไหนดีครับพี่พี่ คนไหนคนไหนส่งตัวแทนมา เจฟพี่ให้เลือกเลยมาคนไหน
ผมไม่เลือกพี่เลือกเลยครับผม
คนไหนดี เอามือจับหูมาเหมือนเดิม หนึ่งสองสามคนไหนดีครับ คนฝั่งไหนพี่ อ่ะคนกลางครับผม ขออนุญาตเอาไมค์ให้หน่อยครับ มาครับ มาเลย
แนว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 
เป็นกีตาร์ให้ มาครับ ลุกขึ้นยืนเลย เราอยู่ตอนหน้าเจฟชาร์เตอร์จะมีสักกี่คน ร้องเพลงเจฟชาร์เตอร์ ให้เจฟชาร์เตอร์ฟัง
อย่ามาฝนเทลงมาดังว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไปนิรันดรหากเจ้าหลายหากเจ้าหลาย
ให้ฟ้าถึงเธอ ฝนจะเทลงบนมือเราดังงานวิ วาห์ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไหร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายจงเต้นรำอย่าฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกทุกๆวันก็เป็นเหมือน วิ วาห์
ว้าวมือวาจากเจฟซาเตอร์สุดยอดมากครับ ขอบคุณมากครับ มีของที่ระลึกมอบให้นะครับ